สวัสดีค่ะ สวัสดีช่องเมนูแมว วันนี้เมนูแมวจะมีเมนู วันที่ 14 เมษาเนาะ ยามเย็นกับช่วงเทศกาลสงกรานต์นะคะ ตั้งกระทะไว้แล้ว วันนี้เรามีเมนูผัดเครื่องในพวงไก่ค่ะ ผัดเผ็ดนะคะ นี่ค่ะ ล้างทำความสะอาดแล้วนะคะ น่าทานไหมคะ พวงไก่นะคะ ตับ พร้อมตับ เครื่องในเนาะ แล้วก็มีเครื่องผัดเผ็ดนะคะ มีกะเพรา กระชาย พริกไทยอ่อนนะคะ แล้วก็พริกชี้ฟ้าหั่นซอยนะคะ ใบมะกรูด เครื่องปรุงก็มีเครื่องแกงเนาะ แล้วก็ผงปรุงรส รสดีเนาะ น้ำปลา น้ำมันเนาะ น้ำตาลทราย โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาเตรียมตัวทำกันเลยจ้า ค่ะ ก่อนอื่นเราก็มาติดไฟเนาะ เปิดไฟอ่อนๆก่อน อ่อนๆก่อนนะคะ เราจะเริ่มใส่น้ำมันก่อนนะคะ ใช้ไฟอ่อนๆก่อน โอเค ใส่น้ำมันไปนิดนึง โอเคค่ะ ตามด้วยพริกแกงผัดหยาบเนาะ พริกแกงเผ็ดผัดหยาบ ผัดเผ็ด ใส่มา ใส่ 1 ช้อนโต๊ะเลยค่ะ ใส่หมดเลยเนาะ โอเค แล้วก็ผัดให้ออกเครื่องแกงเราหอมๆนะคะ ใครชอบเยอะก็ใส่เยอะเลยจ้า เครื่องแกงหอมเนาะ นิดๆ ไฟอ่อนๆ นี่เราหั่นเรียบร้อยนะคะ เครื่องในพวงไก่นะคะ เราก็ใส่ผัดเครื่องในลงไปเลยค่ะ นี่ค่ะ นะคะ แล้วก็ผัดไฟอ่อนๆก่อนนะคะ ให้ไก่ค่อยๆสุกเนาะ เครื่องในไก่เรา หอมเครื่องแกงเลย เราก็เร่งไฟนิดๆ จะมีตับ มีหัวใจ มีไส้เนาะ กึ๋น แล้วก็ใส่น้ำตาลทรายนะคะปรุงก่อนเลยนะคะ น้ำตาลทราย ซอสปรุงรส ผงปรุงรสจ้า ใส่นิดนึงก่อนเดี๋ยวชิมก่อนนะ หอมเลย เราก็เติมน้ำลงไปนิดนึง หอมมาก เป็นไข่ไก่อ่อนเนาะเป็นไข่ที่เขายังอยู่ในท้อง ซื้อมาที่ร้านแบบ ผัดไก่ เขาขายผัดเผ็ดไก่สมุนไพรเนาะ ก็จะขายเนื้อไก่ด้วย ชิมกันเลยค่ะ หวานพอดีเค็มนิดๆอร่อยละ เดี๋ยวรอเขาสุกนิดนึง หอม เติมน้ำไปนิดนึงน้ำซุปก่อน ข้าวร้อนๆเนาะ น้ำชาเย็นๆสักแก้วน้ำเก๊กฮวยสักนิด ใช่เลย ไก่มันสุกอะ อร่อย ซอสปรุงรส เติมน้ำปลาหน่อยให้หอมๆไข่ น้ำตาลพอแล้ว แล้วก็ตั้งไว้เนาะ ให้เขาสุก เข้มข้น คลุกคลิก ไข่ไข่ไข่ นี่จะได้แล้วนะคะ เราก็จะใส่นี่เลยค่ะ เครื่องผัดเผ็ดแล้วนะคะ ตามลงไปก่อนเลยนะคะ พริกไทยอ่อน พริกชี้ฟ้า ใบมะกรูด กระชายซอย ใส่ไปก่อนเลย ก็จะคนนิดๆ ให้เครื่องเขาสุกหน่อยหอมนะ คลุกคลุกก่อน ใครชอบน้ำเยอะก็ใส่เติมไปได้นะคะ เครื่องเขาเข้มข้นอยู่แล้วนะ หอมมาก หอมมากเลย ขอน้ำอีกหน่อย ไว้คลุกข้าวกิน ใครชอบแห้งก็ไม่ต้องเติมนะ โอ้ย น่ากินมาก ตามด้วยพระเอก ใบกะเพราเลยค่ะ นี่นะคะ ใบกะเพราเลย เยอะๆ ยิ่งเผ็ด รสชาติยิ่งหอม นะคะ โอ้ย น่าทานมาก เบาไฟ เสร็จแล้วค่ะ ปิดไฟเลย กับผัดกะเพราพวงไข่อ่อนแล้วนะคะ พวงไก่ไข่อ่อน โอ้ ชอยดูไข่ซะก่อน เยอะมาก น่ากิน ดูไข่ โอ้โห งามเลย น่าทานด้วยนะคะ เสร็จแล้วค่ะ สำหรับเมนูนี้ง่ายๆ นะคะ เย็นนี้ค่ะ กับผัดเผ็ดพวงไข่ไก่อ่อนเรานะคะ น่าทานไหมคะสำหรับมื้อนี้ ขอบคุณมากค่ะที่รับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ฝากเป็นกำลังใจช่องเมนูแมวด้วยนะคะ กับบรรยากาศยามเย็นมื้อนี้ค่ะ 14 เมษายนนะคะ เทศกาลสงกรานต์ กับธรรมชาตินะคะ เล็กๆ น้อยๆ ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ เดี๋ยวเรามาลองชิมกันเนาะ ให้ชิมสักหน่อย ชิมสักหน่อย ว่าสิเป็นจั่งใด รสชาติร้อนๆ ตับเลยแล้วกันเนาะ หรือจะเจาะพวงไข่ นี่ขอไข่ใบนี้เลยนะ นี่ไข่ใบนี้ อร่อยเข้มข้น โอเคค่ะ ขอบคุณมากค่ะ อร่อยมากเลย ข้าวร้อนๆ เนาะ สวัสดีค่ะ สวัสดียามเย็นจ้า ขอไปอร่อยก่อนนะคะ แซ่บๆ ก่อนนะจ๊ะ เดินทางขับรถเที่ยวสงกรานต์ให้ปลอดภัยนะคะ กินเหล้าห้ามขับนะคะ อยู่บ้านกันนะจ๊ะ แซ่บๆ กันจ้า สวัสดีจ้า